สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ลุงจะพามาดูวิธีการตอนกิ่งฝรั่ง ตอนยังไง มีวิธีการยังไง เดี๋ยวเรามาติดตามชมกันเลยนะครับ ขั้นแรก ก่อนที่เราจะตอนกิ่ง เราต้องมาหากิ่งพันธุ์ก่อนนะครับ วิธีการหากิ่งพันธุ์ให้เราลองสังเกตดูนะครับ มันจะมีช่วงตรงกลางระหว่างสีเขียวและสีน้ำตาล
มาตรงนี้นะ
นี่ครับ ช่วงตรงกลาง ด้านบนเป็นสีเขียว ข้างล่างสีน้ำตาลรอยต่อของมัน
นี่ไปหรือเปล่า
หลังจากนั้นเราก็ควั่นมันนะครับ ตรงกลางให้ห่างจากตามันประมาณหนึ่งเซน ความกว้างที่เราจะหั่นประมาณสองเซน
ลงเดดลงลง
มะกรูดลอง
เมื่อเราควั่นแล้วแกะเปลือกออกได้แล้วนะครับ เราใช้หลังสันมีดคัตเตอร์ ค่อยๆลากจากบนลงล่างเพื่อที่จะตัดท่อน้ำเลี้ยงของมัน เมื่อเราตัดเสร็จแล้วนะครับ เราใช้น้ำยาเร่งรากทาส่วนที่เราได้ควั่นเปลือกและเราได้ขูดท่อน้ำเลี้ยงออกหมดแล้วนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะมาเอา หลังจากนั้นนะครับ เราก็ใช้ถุงถุงตอนที่เราเตรียมไว้ เอามากรีดตรงกลางนะครับ กรีดจากบนลงล่าง เราใช้ไม้ครับ ไม้จิ้มฟันหรือว่าไม้เสียบลูกชิ้นก็ได้นะครับ วางตรงกลาง เพื่อเวลาเราไปห่อตรงตุ้มตรงต้นกิ่งพันธุ์แล้วกิ่งพันธุ์จะได้ไม่หัก
ละเลยครับ
เวลาลมพัดแรงๆนะครับ
อืมโอเค
เมื่อเราเตรียมพร้อมแล้วเราก็มาทาบกับกิ่งที่เราได้ควั่นเอาไว้แล้วนะครับ
อืม
หลังจากนั้นนะครับ เดี๋ยวเราใช้เชือก
บิด แล้วหมุน
เริ่มจากนะครับ เราเชือกพันตรงท้ายมัน
อืม
พันไปหนึ่งรอบ
เชือกเลยครับ
เสร็จแล้วเราเอานิ้วนางหรือนิ้วกลางก็ได้นะครับ กดเอาไว้แล้วก็พันขึ้นมาข้างบนอีกหนึ่งรอบ เพื่อที่จะไม่ให้มันเคลื่อนไหวนะครับ เมื่อพันได้แล้วดึงให้ตึงผูกเชือก
อืมเอาออกไว้เอาให้แน่นแน่นไม่ได้นะ
รัดให้แน่นเลยนะครับไม่ให้มันไหล
อืมแน่น
ไม่ให้มันหมุนได้
เดี๋ยวมันนั่น ไม่ขึ้น
ไม่งั้นเดี๋ยวเวลาเกิดรากแล้วมันจะขาดได้นะครับ
อืม
โอเค
เพื่อป้องกันไม่ให้รากขาดเราก็ต้องมัดแน่นๆอย่างนี้เลยนะครับ หลังจากนั้นเราจะทิ้งไว้อย่างนี้นะครับ หนึ่งถึงสอง เดือน เมื่อครบสองเดือนแล้วนะครับ เราสามารถที่จะตัดกิ่งนี้เอาลงไปชำในถุงดำได้เลยนะครับ ง่ายมากเลยนะ เพื่อนๆลองไปทำกันดูนะครับ แล้วมาคอมเมนต์กันว่าได้ผลกันยังไงนะครับ มาดูกันชัดๆอีกทีนึงนะครับ การทาบลงไป ค่อยๆนะครับ ค่อยๆบรรจงทำตั้งใจกับมัน มันก็จะให้ผลตอบแทนที่ดีที่ดีกับเรา แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ